อ้าวสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับวันนี้นะครับเรามาจัดโปรน้ำท่วมนะครับแอดมินขอมาเอาจัดให้ครับ นี่กับเจ้ารอกสีม่วงนะครับสีเจ็บนะครับจากค่าย วีแบส ครับกับเจ้า วีแบส CD100 นะครับทำไมถึงเอามาจัดโปรน้ำท่วมพอดีทางโกดังครับลืมปิดหน้าต่างครับนี่ฝนสาดนะครับกล่องมันก็จะบวมๆนิดนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจัดให้ราคาพิเศษนะครับสินค้าราคาโปรโมชั่นแต่ว่ามีใบรับประกันให้เหมือนเดิมนะครับยังมีรับประกันจาก วีแบส ซ่อมฟรีอะไรฟรี1ปีให้เหมือนเดิม นะครับแต่เหลือไม่เยอะครับเบอร์หนึ่งก็คันสีหนึ่งก็เหลืออยู่ 6-7 ตัวนะครับใครสนใจรีบจัดด่วนๆเลยนะครับอ้าวมาดูกันนะครับว่าตัวนี้มันเด็ดยังไงนะครับนี่ตัวนี้สีเจ็บนะครับเป็นสีม่วงนะครับม่วงดำนะครับแขนเป็นอลูมิเนียมทั้งชิ้นนะครับมาพร้อมกับน็อตแต่งก็เรียกว่าแต่งแบบเต็มๆนะครับ ระบบหน่วงแม่เหล็กอยู่ด้านนี้นะครับตีง่ายแน่นอนนะครับและดูความลื่น ดูความลื่นครับ ดูความลื่นซะก่อนนะครับนะตัวนี้เด็ดยังไงพี่นี่กิ๊กเสียงครับเป็นรอกตีเหยื่อปลอมตัวเดียวที่ทำระบบกิ๊กเสียงมาให้นะครับนี่ นี่ครับปลาลากได้นะครับก็ตัวนี้เหมาะสำหรับใครครับเหมาะสำหรับมือใหม่หรือว่าใครนะครับที่ต้องการรอกตัวเดียวแบบอเนกประสงค์นะครับตีเหยื่อปลอมก็ได้ตกหน้าดินก็ได้นะครับก็เรียกได้ว่าตัวเดียวจบและดีไซน์อ่ะนึกว่าถือ monoblock มานะครับนึกว่าถือ เมกะแบด monoblock มานะครับโคตรหล่อโคตรหล่อนะครับ สีม่วงมีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับราคาเต็ม 2,490 บาทนะครับเดี๋ยวจัดโปรให้เหลือ 1,990 บาทเท่านั้นนะครับ 1,990 บาทเท่านั้นนะครับมีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแต่ว่าก็มีไม่เยอะนะ 5-6 ตัวฉะนั้น ใครไวใครได้นะครับงานนี้นะครับลดจาก 2,490 เหลือ 1,990 บาทนะครับกล่องมันก็จะบวมๆน้ำหน่อยนะครับตามที่แจ้งนะครับแต่ว่ารอกทุกตัวเป็นรอกใหม่นะครับเนื่องจากว่าฝนมันสาดนะครับลืมปิดหน้าต่างนะครับก็เอามาจัดเป็นโปรให้แล้วกันนะครับ ส่วนสีน้ำตาลผมเหลือไม่เยอะนะครับน่าจะประมาณ3ตัว4ตัวนะครับเหลือแต่หมุนขวาใครชอบก็รีบจัดเลยนะครับราคาเดียวกันนะครับ 1,990 บาทแต่สีม่วงนี่เด็ดมากใครที่ซื้อคันแอนผมไปนะครับจัดตัวนี้ไปคู่กันได้เลยนะครับรับรองหล่อแน่นอน 1,990 บาทบวกค่าส่ง50ทั่วประเทศไทยนะครับฟังเสียงนิดนึง ก็เรียกได้ว่าเป็นรอกอเนกประสงค์นะครับตัวเดียวจบเที่ยวทั่วไทยนะครับตีเหยื่อปลอมได้ ตกหน้าดินได้นะครับแล้วก็มีประกันซ่อมฟรีจาก วีแบส ให้1ปี สนใจนะครับทักเข้ามาเลยนะครับด่วนๆนะครับทัก inbox ข้อความด่วนๆนะครับไม่ต้องพิมพ์ใต้โพสต์นะครับไม่งั้นอดแน่นอนนะครับทักมาเลยนะครับที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะครับผม 1,990 โคตรคุ้ม นี่ถ้าไม่โดนน้ำฝนนี่ไม่ลดราคาเลยนะจัดให้เลยครับด่วนๆขอบคุณครับ